TikTok ครีเอเตอร์ TikTok Shop ครีเอเตอร์ เล่น TikTok ให้เป็นปี 2023 ตามหลักอัลกอริทึมของ TikTok ดูคลิปนี้ให้จบ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ทำไมวันนี้ทำหัวข้อนี้ คือไม่รู้อะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลืมตาอ้าปากเนาะ คุณอยากให้ AI รักไหม คุณอยากให้อัลกอริทึมรักคุณไหมครับ กิจกรรมของ TikTok เนี่ย คุณสังเกตไหมครับ เขาจะผลักดันการทำคลิปในช่องของตนเองเลย เขาจะผลักดันให้คุณทำคลิปในช่องของตัวคุณเองเท่านั้นเลย อย่างเช่นอ่ะกิจกรรมแอดยัวให้คุณทำคลิปช่องคุณเองไหม ใช่ กิจกรรมแจกคูปองฟรี ดันยอดวิว ดันยอด boost วิวทำคลิปช่องคุณไหมครับ ดันคลิปช่องคุณเอง แล้ววันนี้คุณไปโฟกัสอะไร ไปโฟกัสนั่งไลฟ์สดชาวบ้าน ไปนั่งไลฟ์ไปนั่งโฟกัส เฝ้าช่องไลฟ์สดคนดัง ไปช่วยทำให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองประจำวัน ให้คนเขาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะประจำสัปดาห์ให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง PK คุณไปช่วยเขาเนี่ยคุณได้อะไรครับ มีแต่เสียเงิน แต่วันนี้เนี่ย TikTok เขาจัดโปรโมชั่นมาให้คุณเนี่ยทำ ad ยัวคุณทำคลิป มีคนดูคุณ คุณทำคลิปลง รับอะไรครับ รับแจกคูปองยอด boost ยอดวิวฟรี คุณไม่ทำนู่นนะครับ นู่นไปวิ่งนั่งเฝ้าห้องชาวบ้านเขาไม่ทำคลิปโอ้ยทำไม่เก่งทำไม่เป็นนี่ มาเรียนครับมาเรียนมาเรียนทำไม่เป็นก็เรียนนะครับ อย่าเป็นข้ออ้าง อยากมีค่าการมองเห็นตามหลักของอัลกอริทึมของ TikTok อยากเป็นลูกรักของ TikTok อยากเป็นลูกรักของ AI อยากเป็นลูกรักของอัลกอริทึมของ TikTok ทำคลิปช่องตนเองครับ ไม่ต้องไปเสนอหน้าอยู่ห้องชาวบ้านเขา อย่าไปเสนอหน้าอยู่ห้องชาวบ้านเขา ไม่ต้องไปช่วยผลักดันให้ใครเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองในกิจกรรมอะไร ผลักดันตัวเองครับ ให้มีค่าการมองเห็น ผลักดันตัวเองครับ ให้เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองรายวันรายสัปดาห์รายปี เบอร์หนึ่งเบอร์สอง PK ครับ ไปทำอย่าไปช่วยชาวบ้านเขา อยากเด่นอยากดัง คุณต้องเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่เป็นแค่อากาศธาตุแต่ถ้าคุณอยากเป็นอากาศธาตุคุณฟังคลิปนี้ คุณปัดทิ้งไปเลย แต่ถ้าใครอยากเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองดูคลิปให้จบฝากแชร์ ฝากแชร์ ผมเป็นคนแบบนี้นะครับ ผมหวังดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ด้วยรักและจริงใจ ติดตามช่องในตุ๊กด้วย สาระดีๆ มีที่นี่